สวัสดีจ้าพวกเรา เอาเราโตโต้
แม่ฝนและ
น้าโต
และ
ตา
ปลาส้มๆนะคะ มีหลายคนเลยนะที่ทักมาถามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะมากว่าปลาส้มๆกับเรดเรดเป็นยังไงนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะ
แล้วก็
แล้วก็เราก็มีเรื่องที่จะมาเล่าด้วยตอนนี้ในตู้จะเหลืออยู่แค่ส้มๆตัวเดียวนะคะเพราะว่าเรดเรดเนี่ยถูกส้มๆกัดแล้วก็ เสียชีวิตไปแล้ว
ปะโตตาย
ตาย
ตายไปแล้ว
เพราะว่า ส้มๆมันตัวเล็กเอ้ยเล็กๆมันตัวเล็กกว่า
เลดเลด เลดเลดตัวเล็กกว่าส้มๆแล้ว
แล้วมันโดนส้มๆไล่กัดแล้วมันก็เครียด
ส้มๆก็ไล่กัดแล้วก็เกิดอาการเครียดชอบหงายตัวนะคะทำท่าเหมือนแบบจะตายจะตายหลายครั้งแล้วสุดท้ายก็ตายไปจริงๆนะคะ ส่วนส้มๆก็ตัวใหญ่
อยู่ตัวเดียวมานานแล้ว
อยู่ตัวเดียวแล้วก็ตัวใหญ่มาก
และตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส้มๆจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะเพราะว่าแม่ฝนป้าไดเนี่ยงานยุ่งกันมากเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเราก็รู้สึกผิดมากที่เรา
ได้แล้วดูแล้วโตโต้
จริงเหรอ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลเดี๋ยวเป็นคนให้อาหารนะคะ
เฮ้ยมาไปตัวไอ้หา
อ้าวเหรอตกลงเดี๋ยวหรือป๊าป๊าเนี่ย
ป๊าป๊าไปตัวไอ้อา
อ๋อ ก็คือว่าเราดูแลส้มๆได้ไม่ดี ทีนี้ก็เลยคิดว่าต้องให้ส้มๆเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีคนสามารถดูแลได้ดีกว่าเรานะคะเพราะบางทีเราก็ต้องมีการออกต่างจังหวัดกันด้วยนะก็เลยจะนำส้มๆนะคะไปอยู่ที่บ้านของคุณยายน้องเดลที่บ้านเนี่ยมีคนอยู่หลายคนนะคะ ส้มๆก็น่าจะมีคนมาคอยเล่นด้วย
อีกอย่างหนึ่งนู่นไอ้เจ้าเครื่องนั้นมันก็พังไปแล้วด้วย
อีกอย่างค่ะตอนนี้ออกซิเจนอันเนี้ยพังแล้วเรายังไม่ได้ไปซื้อใหม่แต่ว่าที่บ้านของคุณยายน้องเดลก็มีออกซิเจนพอดีนะคะก็เลยเดี๋ยวจะนำส้มๆชำ ล้างตู้ปลาให้เรียบร้อยแล้วก็นำส้มๆใส่ถุงแล้วนำไปไว้บ้านคุณยายพร้อมไหม
ปอ
มาเปลี่ยนน้ำให้ส้มๆกันดีกว่าลุยค่ะ
มาที่อาบน้ำนะ
ตอนนี้เรากำลังเพิ่มออกซิเจนในน้ำอยู่นะคะแต่ออกซิเจนเบามากเลย
เรากำลัง เราพยายามใส่ลมเข้าไปในน้ำให้น้ำมันมีออกซิเจนก่อน
บ้านเราไม่มีกระชอนใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าที่บ้านคุณยายน้องเดลจะมีครบทุกอย่างนะเพราะเขาเคยเลี้ยงปลาที่นู่นมาก่อน
เมื่อก่อนปลาไหลก็เป็นคนเลี้ยงนะคะ แล้วก็ตายหมดเลย40ตัวมาแล้วส้ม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 โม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 
จะโดนไปเหรอเฮ้ยจะโดนจะปิด
ส้มส้มเข้าผิดหนีสิไม่ใช่เข้าผิดลูก
เดี๋ยวเพิ่งดิ้นนะส้มๆเดี๋ยวโดนทีวี
นิ่งมากเลยอะวันนี้นิ่งมากเลยอะส้ม
นี่เราจะเอาส้มๆนะครับใส่ถุง
เดี๋ยวตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันแล้วนะคะที่เราทำทุกอย่างนี้อย่านำไปทำตามเด็ดขาดนะคะมันเป็นวิธีแบบบ้านๆของเรานะคะซึ่งอาจจะไม่ถูกหลักการของคนเลี้ยงปลาสักเท่าไหร่นะ
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเอาส้มๆ
ตอนนี้เราจะต้องรีบเคลื่อนย้ายส้มๆก่อนนะคะ
ตอนนี้ส้มๆอยู่ในถังก็มีเปิดอัดออกซิเจนที่พังๆให้ไปก่อน
ใช่แต่ว่าเราขับไปแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วไป
เอ้าทำไมตรงนั้นมันโล่งจังเลย
ก็ตรงนี้เหลือแต่นี่ค่ะอาหารปลา
กินให้ดูหน่อย
ส่วน พี่กินสินี่เหลือแต่อาหารปลาส่วนส้มๆนะคะก็ไปอยู่บ้านคุณยายน้องเดลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ไหนบอกจะถ่ายให้ดูไง
ตอนแรกว่าฝนว่าไปถึงจะถ่ายให้ดูแต่ปรากฏว่าไปถึงแฟนๆที่อยู่แถวบ้าน
ขนของกำลังขนของกันอยู่
กำลังขนของอยู่แฟนๆก็มารุมมาตุ้มมาจิ้มมาจับมาฟัดน้องเดลกันนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะจะไป
จะไปดู
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอยู่แล้วแล้วก็จะไปอัปเดตความเป็นอยู่ของส้มๆให้ดูส่วนใครอยากกินอาหารปลาก็อ่ะกินเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า
แล้วตรงนี้จะมีอะไรมาวางแทนน่ะ
ป๊าป๊าบอกจะเลี้ยงปลาอีกแล้วแม่ฝนไม่เอาแล้วนะคะตรงนี้ก็ขอให้เป็นที่วางของเก็บของเพื่ออนาคตเดี๋ยวน้องเดลต้องเรียนหนังสือใช่ไหมตรงนี้จะได้วางหนังสือน้องเดลส่วนตอนนี้น้องเดลก็ซื้อหนังสือเตรียมพร้อมไปเรียนหรือเปล่า
สติกเกอร์เล่มใหม่
<laughs> ก็ส้มๆสบายดีแล้วก็ได้ไปอยู่ที่ที่มีคนดูแลที่ดีแล้วนะคะบ๊ายบาย